สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 19:45 นาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จออกณพระตำหนักจิตรลดารโหฐานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยา กรรมการและเลขานุการกองทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถนำนายชัยรัตน์พลมุกผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี 2555 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบถวายบังคมลาเพื่อไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกสาขาวิชาประวัติศาสตร์ Asian Studies Southeast Asian Concentration ที่มหาวิทยาลัยคอร์เนลสหรัฐอเมริกา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 8:51 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าสยามพารากอนในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดภาพถ่ายครั้งที่ 25 และทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินประจำปี 2554 ถึง 2555 ซึ่งสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาภายใต้หัวข้อเพื่อประโยชน์สุข โดยให้ผู้ส่งภาพเข้าประกวดได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านภาพถ่ายที่สร้างสรรค์จากจินตนาการสะท้อนมุมมองและความรู้สึกที่ได้เกิดมาภายใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม สมดังพระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 โดยมีผู้ชนะเลิศได้รับพระราชทานรางวัลจำนวน 21 ราย ซึ่งภาพถ่ายชนะเลิศได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้แก่ภาพผลงานเพียงพอก็พอเพียงของนายคันชิตสิทธิผลจากจังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นเวลา 16:25 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายปรเมศโมลีผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนำคณะครูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีและคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเยี่ยมราษฎรและการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดราชบุรี วันนี้เวลา 14:05 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิพอสวเสด็จไปยังโรงเรียนบ้านตะโกล่างอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือหน่วยแพทย์พอสวที่โปรดให้ออกไปบริการตรวจรักษาแก่ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารร่วมกับหน่วยแพทย์พระราชทานจากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลในพื้นที่ ในการนี้พระราชทานเครื่องแบบนักเรียนหนังสือธรรมะเครื่องนุ่งห่มยาตำราหลวงและของเล่นแก่นักเรียนผู้สูงอายุและเด็กเล็ก โอกาสนี้ทรงเยี่ยมและมีพระปฏิสันถานกับราษฎรบ้านตะโกล่างที่ไปเฝ้ารับเสด็จ โดยหมู่บ้านแห่งนี้มีราษฎร 574 หลังคาเรือน 2,420 คน ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์ เมื่อเจ็บป่วยต้องไปรับบริการที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านผาปกและโรงพยาบาลสวนผึ้งซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้าน 34 กิโลเมตร จังหวัดราชบุรีเป็นจังหวัดแพทย์อาสาลำดับที่ 17 ในปีที่ผ่านมาได้ออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ใน 15 หมู่บ้าน 29 ครั้ง มีผู้ป่วยมารับบริการ 2,938 ราย และขอเป็นผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ 55 ราย นอกจากนี้ยังออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ทางเท้าบ้านห้วยน้ำหนัก ตลอดจนให้การรักษาผู้ป่วยเฉพาะโรคของมูลนิธิ เช่น ตาต้อกระจกและโรคหัวใจ จัดรถทันตกรรมเคลื่อนที่และจัดกิจกรรมเฝ้าระวังทางทันตสุขภาพของนักเรียนออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และเทิดพระเกียรติเนื่องในวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในวันนี้มีผู้ป่วยไปรับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป 266 ราย และทันตกรรม 122 ราย มีผู้ป่วยส่งตัวไปรักษาต่อยังโรงพยาบาลในพื้นที่และโรงพยาบาลส่วนกลาง 35 ราย ในการนี้ทรงเยี่ยมและมีพระปฏิสันถานกับผู้ป่วยขอเฝ้าเพื่อรับพระราชทานความช่วยเหลือ 11 ราย อาทิ ทาลัสซีเมีย มะเร็งปากมดลูก มะเร็งตับ ตาบอดทั้งสองข้าง โรคเกล็ดงู โรคเลือดออกผิดปกติ ในการเสด็จครั้งนี้ยังโปรดให้คณะสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์มาตรวจให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพสัตว์เลี้ยงของราษฎรด้วย จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกพอสว.จังหวัดราชบุรี ประกอบด้วยแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร และอาสาสมัครสายแพทย์และสาธารณสุขเฝ้าถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ พร้อมกันนี้ได้มีพระดำรัสเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่สมาชิกพอสว.จังหวัดราชบุรี
คนเราเนี่ย ไม่มีใคร ที่อยู่คนเดียวโดดๆทุกคน อยู่ในสังคม เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เอื้ออาทร เกื้อกูลกัน สามัคคีกัน ปรารถนาดีต่อกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าสังคมของเรา ดี มีคุณลักษณะต่างๆที่ข้าพเจ้ากล่าวมา เราเองเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั้น ก็ย่อมมีความสุข แต่ถ้าเรา อยู่ในสังคมที่ทุกคนเอาแต่เรื่องของตัวเอง เห็นแก่ตัว มักได้อย่างนั้นถ้าเราไปอยู่ในสังคมแบบนั้นนี่ เราก็จะเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นนี่ จะว่าไปข้าพเจ้าก็สรุปให้ฟังอีกทีว่าที่สมเด็จพระราชบิดารับสั่ง ท่าน มองทะลุว่า กิจส่วนตัว ก็คือกิจส่วนรวม กิจส่วนรวมก็คือกิจส่วนตัว เพราะฉะนั้น เราพึง สามัคคีกัน เอื้ออาทรกัน มีเมตตาต่อกัน แล้วพวกเราทุกคน ก็จะมีความสุข
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังต่อไปนี้ วันนี้เวลา 10:30 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปในการประชุมโครงการบ้านน่าอยู่สำหรับคนพิการและโครงการสร้างศาลาวัดอเนกประสงค์ลอยน้ำณพระตำหนักวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตซึ่งทั้งสองโครงการเป็นกิจกรรมฟื้นฟูที่อยู่อาศัยของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสำหรับผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเมื่อปี 2554โดยที่ประชุมได้ถวายรายงานการดำเนินงานการให้ความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยแก่คนพิการจำนวน100หลังและผู้สูงอายุที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์33หลังใน5จังหวัด ได้แก่จังหวัดสิงห์บุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานนทบุรีและปทุมธานีคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ สำหรับศาลาวัดอเนกประสงค์ลอยน้ำจัดทำขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบศาลาลอยน้ำสามารถใช้เป็นที่หลบภัยและประกอบอาหารช่วยเหลือผู้ที่ไม่สามารถอพยพออกมาได้โดยมีขนาดกว้าง 6 เมตร ยาว 14.40 เมตร สามารถลอยน้ำได้เมื่อมีน้ำสูงตั้งแต่ 3 เมตรจนถึง 6 เมตร มีความมั่นคงแข็งแรงเหมาะสมกับสภาพการใช้งาน ต่อมาเวลา 16:45 น.เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายต้นเทียนพรรษาณวัดอาวุธวิกสิตารามเขตบางพลัดเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาซึ่งเริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน8ถึงขึ้น15ค่ำเดือน11รวมระยะเวลา3เดือน ในปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่3สิงหาคมซึ่งเป็นช่วงฤดูฝนตามที่พระธรรมวินัยบัญญัติไว้โดยไม่ให้พระสงฆ์ไปค้างแรมที่อื่นเพื่อจะได้ศึกษาพระธรรมวินัยแลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความสามัคคีในหมู่สงฆ์ พุทธศาสนิกชนจึงถือโอกาสนี้สืบทอดประเพณีในการทำบุญฟังเทศนาเนื่องจากพระสงฆ์จะหยุดพักการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อจำพรรษาอยู่ที่วัด โดยมีการถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนแด่พระสงฆ์เพื่อใช้ในระหว่างจำพรรษา นอกจากนี้รัฐบาลยังได้ประกาศให้วันเข้าพรรษาเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติและงดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั่วราชอาณาจักร รณรงค์ให้ชาวไทยตั้งสัจจะอธิษฐานงดการดื่มสุราในวันเข้าพรรษาในช่วง3เดือนเพื่อส่งเสริมค่านิยมที่ดีให้แก่สังคมไทย
องคมนตรีเยี่ยมสมาชิกสายใจไทยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดน่าน วันนี้พลอากาศเอกกำธลสินธวานนท์องคมนตรีรองประธานมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะแพทย์ได้ไปตรวจเยี่ยมสมาชิกสายใจไทยที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่จังหวัดน่านจำนวน 74 คนณโรงพยาบาลน่าน โดยมีการตรวจสภาพความพิการและตรวจสภาพขาเทียมจากเจ้าหน้าที่กองออร์โธปิดิกส์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าพร้อมมอบอุปกรณ์ขาเทียมรวมทั้งการพิจารณาเงินช่วยเหลือรายเดือนตามสภาพความพิการตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงห่วงใยในชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิกภายหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บและพิการจากการปฏิบัติหน้าที่
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ค่ะ ช่วงนี้คุณวีรินทิรานาทองบอดจลัดและดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ